เคยสงสัยไหมว่าทำไมคนส่วนใหญ่ถึงอายุไม่ยืน หลังจาก 80 ปีไปแล้ว หลายคนถึง 80 ปีได้ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว แต่ถ้าอยากมีแรงดี แข็งแรงต่อไปอีก มันไม่ใช่แค่เรื่องโชคช่วย แต่ต้องรู้ทัน 4 ตัวการเงียบ ที่ค่อยๆบ่อนทำลายร่างกายเราโดยที่เราไม่รู้ตัว คนส่วนใหญ่ไม่รู้เลยว่าเจ้าตัวการพวกนี้ส่งผลต่อพลังงาน ความจำ และสุขภาพโดยรวมขนาดไหน จนกว่าจะสายไปแล้ว ลองมาดูกันว่า 4 เหตุผลเงียบๆ ที่ทำให้หลายคนไปไม่ถึงอายุยืนจริงๆ มีอะไรบ้าง ข้อสุดท้ายสำคัญมาก ถ้าดูจบแล้วชีวิตคุณจะเปลี่ยนแน่นอน ก่อนจะไปฟังเนื้อหา อย่าลืมกดติดตามช่องเกษียณสุขใจ เพราะเรามีเนื้อหาดีๆเกี่ยวกับวัยเกษียณมาอัปเดตทุกวัน ข้อที่ 1 การอักเสบเงียบในร่างกาย ตัวเร่งความแก่โดยไม่รู้ตัว พออายุเริ่มเข้าใกล้เลข 80 ร่างกายของเราจะเริ่มมีการอักเสบระดับต่ำเรื้อรัง โดยที่ไม่แสดงอาการชัดเจนเหมือนเวลาปวดแผลหรือข้อบวม หมอเรียกภาวะนี้ว่า inflammaging หรือภาษาไทยเรียกว่าการอักเสบเงียบแห่งวัย มันคือกระบวนการที่เซลล์และอวัยวะภายในถูกทำลายช้าๆ โดยไม่มีสัญญาณเตือนชัดเจน แต่สะสมไปเรื่อยๆจนร่างกายเริ่มเสื่อม ถ้าไม่ดูแลก็อาจนำไปสู่โรคร้ายอย่างหัวใจเสื่อม สมองเสื่อม หรือระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอ สาเหตุหลักๆของการอักเสบเงียบ ได้แก่ 1. การกินอาหารแปรรูป ของหวานจัด ของเค็มมากเกินไป 2. นอนดึก พักผ่อนไม่เพียงพอ 3. ไม่ค่อยเคลื่อนไหว นั่งหรือนอนนานๆ 4. อยู่ในที่มีควัน มลพิษ ฝุ่น หรือสารพิษ 5. ความเครียดสะสม สิ่งเหล่านี้จะกระตุ้นให้ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายทำงานหนักเกินไป เหมือนเครื่องยนต์ที่เปิดทิ้งไว้ตลอดเวลา จนเกิดการอักเสบเล็กๆในเนื้อเยื่อแบบไม่รู้ตัว พอนานเข้าก็เริ่มส่งผลต่อหัวใจ สมอง ไต หรือข้อเข่าอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ตัวอย่างเหตุการณ์ ลุงจันทร์ไม่ดื่มเหล้า ไม่สูบบุหรี่ เดินออกกำลังกายทุกวัน แต่กลับรู้สึกเหนื่อยง่าย ชามือเท้า และมึนหัวบ่อย ทั้งที่ผลเลือดดูปกติ จนหมอส่งตรวจลึก พบว่าในเลือดมีค่าการอักเสบ CRP สูง ซึ่งบ่งชี้ว่าร่างกายกำลังมีไฟเงียบๆลุกอยู่ภายใน โดยไม่มีอาการให้รู้ตัว ฟังดูน่ากลัว แต่ไม่ต้องตกใจ เพราะเราป้องกันและชะลอการอักเสบเงียบได้ โดยวิธีง่ายๆ ทำได้ทุกวันเลย 1. กินผัก ผลไม้สด ลดของแปรรูป 2. ออกกำลังกายเบาๆ เดินวันละ 20-30 นาที 3. พักผ่อนให้เพียงพอ นอนตรงเวลา 4. ฝึกหายใจลึกๆ ทำสมาธิสั้นๆทุกวัน 5. หลีกเลี่ยงมลพิษ ใส่หน้ากากเวลาออกนอกบ้าน ทำแบบนี้ทุกวัน เหมือนรดน้ำต้นไม้ ร่างกายจะเย็นลง ภายในฟื้นฟูได้ดีขึ้น แข็งแรงยืนยาวไปอีกนาน ข้อที่ 2 กล้ามเนื้อหายไป เหตุผลที่ทำให้ล้มง่าย อ่อนแรง และเสียความเป็นตัวเอง พออายุเริ่มเข้าเลข 6 หรือ 60 ปีขึ้นไป ร่างกายเราจะเริ่มสูญเสียมวลกล้ามเนื้อประมาณ 1-2% ต่อปี ซึ่งบางคนอาจไม่รู้ตัว เพราะมันเกิดขึ้นช้าๆ แต่พอถึงวัย 80 ปีขึ้นไป การสูญเสียนี้จะเร็วขึ้น และกระทบชีวิตประจำวันแบบเห็นชัด หมอครูสเจนทอฟ ผู้เชี่ยวชาญด้านผู้สูงอายุจากยุโรปเคยอธิบายไว้ว่า เมื่อกล้ามเนื้อน้อยลง ร่างกายจะเสียการควบคุมทีละนิด เริ่มจากยืนไม่มั่น เดินไม่มั่น แล้วก็ล้มง่าย และการล้มในวัยสูงอายุอาจเป็นจุดเริ่มต้นของการนอนติดเตียงได้เลย งานวิจัยของหมอที่ตีพิมพ์ใน Age and Aging ยังบอกด้วยว่า กล้ามเนื้อที่ลดลงนั้นจะดึงร่างกายให้ถอยหลังอย่างช้าๆ แต่รุนแรงมากในระยะยาว อาการจะไม่มาแบบโครมเดียวรู้เลย แต่ค่อยๆเปลี่ยนไปแบบไม่รู้ตัว เช่น เปิดฝาขวดลำบาก ต้องขอให้หลานช่วย เดินขึ้นบันไดรู้สึกเหนื่อยกว่าก่อน ลุกจากเก้าอี้หรือพื้นต้องเอามือยัน รู้สึกว่าแขน ขา ลีบลงเรื่อยๆ เรื่องกล้ามเนื้อไม่ใช่แค่เรื่องแรงอย่างเดียว แต่มันส่งผลต่อร่างกายหลายระบบเลย เช่น ป้องกันการล้ม กล้ามเนื้อช่วยให้ยืนมั่น เดินไม่เซ ควบคุมระดับน้ำตาล กล้ามเนื้อใช้พลังงานและน้ำตาลในเลือด ถ้ามีกล้ามน้อย น้ำตาลก็จะสูงง่าย เผาผลาญพลังงาน กล้ามช่วยให้ระบบเผาผลาญไม่ตก รักษาสมดุล เดินเหยียบของตกพื้นหรือสะดุดพรม ก็ช่วยประคองตัวทัน สุขภาพจิต พอเคลื่อนไหวคล่อง เราก็ไม่รู้สึกว่าแก่หรือต้องพึ่งคนอื่น ตัวอย่างเหตุการณ์ ลุงมาโนดอายุ 84 ปี อดีตเป็นครูเกษียณ ร่าเริง อยู่คนเดียวได้สบาย ทุกเช้าจะเดินไปร้านกาแฟ ปลูกต้นไม้หน้าบ้าน ทำกับข้าวเอง แต่วันหนึ่งลุงสะดุดพรมที่ห้องนั่งเล่น ล้มแรงมากจนกระดูกสะโพกหัก หลังจากผ่าตัดก็ต้องนอนติดเตียงเป็นเดือน กล้ามเนื้อช่วงขาอ่อนแรงลงเร็วมาก แค่ลุกนั่งยังเหนื่อย เดินไม่ได้เหมือนเดิมอีก จากคนที่เคยดูแลตัวเองได้ทุกอย่าง กลับต้องพึ่งพาลูกหลาน หลายคนเสียความมั่นใจ เสียอิสรภาพ และรู้สึกว่าไม่ใช่ตัวเองอีกแล้ว เราป้องกันได้ง่ายๆ ไม่ต้องเป็นนักเพาะกล้าม ไม่ต้องซื้ออุปกรณ์แพงๆ ขอแค่ขยับตัว กินโปรตีนให้พอ ก็ช่วยให้กล้ามเนื้ออยู่กับเราไปได้นาน วิธีง่ายๆที่ทำได้เลย 1. ออกกำลังกายเบาๆวันละนิด เดินช้าๆรอบบ้าน 20-30 นาที ยืดแขน ยืดขา หรือหมุนหัวไหล่ตอนดูทีวี ใช้ขวดน้ำดื่มแทนดัมเบล ยกเบาๆ วันละ 10-15 ครั้ง 2. กินโปรตีนให้เพียงพอ เลือกกินไข่ นม ปลานึ่ง เต้าหู้ ถั่ว หรืออกไก่ หลีกเลี่ยงของทอด ของมัน แบ่งกินโปรตีนตลอดวัน ไม่ใช่กินมื้อเดียวเยอะๆ 3. พักผ่อนให้พอ นอนหลับให้ร่างกายได้ซ่อมแซมและสร้างกล้ามเนื้อ ให้กำลังใจตัวเองเสมอ ถ้าวันนี้ทำได้แค่ 5 นาที ก็เก่งแล้ว พรุ่งนี้ค่อยเพิ่มอีกนิดก็ยังไม่สาย กล้ามเนื้อไม่ใช่ของคนหนุ่มสาวเท่านั้น แต่เป็นเกราะคุ้มกันสำหรับผู้สูงอายุทุกคน แค่เริ่มดูแลวันนี้ ร่างกายเราก็พร้อมจะดูแลเรากลับเหมือนกัน ข้อที่ 3 นอนไม่ลึก ตัวการที่ทำให้สมองช้า อารมณ์แปรปรวน และร่างกายอ่อนแอ พออายุมากขึ้น โดยเฉพาะช่วงหลังอายุ 80 ปี หลายคนจะเริ่มเจอปัญหาเดิมๆซ้ำๆ เช่น หลับยาก ต้องนอนกลิ้งไปมา ตื่นกลางดึกบ่อยๆ แม้ไม่มีเสียงรบกวน ตื่นเช้ามืด และนอนไม่หลับต่อ หลับหลับตื่นตื่น เหมือนร่างกายไม่ยอมพัก หลายคนคิดว่าก็นอนได้นะ แค่ตื่นบ่อยเฉยๆ แต่จริงๆ แล้ว การนอนไม่ลึกแบบนี้มีผลต่อร่างกายมากกว่าที่คิด เพราะตอนที่เราหลับลึก สมองจะทำความสะอาดตัวเอง ระบบภูมิคุ้มกันจะซ่อมแซมร่างกาย กล้ามเนื้อจะฟื้นฟู และฮอร์โมนสำคัญจะถูกปล่อยออกมา แต่ถ้านอนตื้นหรือหลับไม่พอ เหมือนเรากำลังชาร์จแบตไม่เต็มทุกวัน แบตเลยเสื่อมเร็ว อ่อนเพลียบ่อย เหตุการณ์จาก ยายแวว อายุ 86 ปี เคยนอนหลับไม่สนิทมาตลอดหลายปี ช่วงหลังๆ เริ่มขี้ลืมบ่อยมาก เดินไปเปิดตู้เย็นแล้ว ลืมว่ามาหยิบอะไร บางวันแค่เดินไปตลาดข้างบ้านก็รู้สึกเพลีย ต้องกลับมานอนพัก ไปหาหมอ หมอบอกว่า อันนี้ไม่ได้แก่เฉยๆ แต่มาจากการนอนไม่ลึกต่อเนื่อง ยืนยันด้วยงานวิจัยของดร.คริสติน แยฟฟี่ หมอแยฟฟี่ เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสมองและความชรา เธอศึกษากลุ่มผู้สูงอายุหลายพันคนแล้วพบว่า คนที่นอนหลับไม่ลึก มีความเสี่ยงสมองเสื่อมเพิ่มขึ้นเกือบ2 เท่า เพราะตอนนอน สมองจะเอาของเสียที่สะสมระหว่างวันออกไป ถ้านอนไม่ดี เหมือนบ้านที่ไม่เคยกวาด สุดท้ายก็รกและพังเร็วขึ้น สัญญาณเตือนว่าร่างกายนอนไม่พอ 1. ขี้ลืมมากขึ้น 2. อารมณ์แปรปรวน หงุดหงิดง่าย 3. รู้สึกง่วงแม้จะตื่นนานแล้ว 4. ไม่ค่อยอยากทำอะไร 5. เป็นหวัดหรือป่วยง่ายขึ้น วิธีช่วยให้หลับลึกขึ้น แบบง่ายๆ ไม่ต้องกินยา 1. เข้านอนเวลาเดิมทุกคืน ให้ร่างกายจำเวลาว่าควรพัก 2. เจอแดดยามเช้า แสงแดดช่วยรีเซ็ตนาฬิการ่างกาย 3. งดกาแฟ ชา แอลกอฮอล์หลังบ่ายสอง พวกนี้รบกวนการนอนแบบไม่รู้ตัว 4. ขยับร่างกายเบาๆ เดินยืดเส้นบ้างในช่วงกลางวัน 5. ทำห้องให้น่านอน ห้องเย็น มืด สงบ ไม่มีเสียง 6. ทำกิจกรรมสงบก่อนนอน ฟังเพลง ฟังธรรมะ อ่านหนังสือ หรือฟังเสียงฝนเบาๆ 7. ถ้าวันนี้หลับได้ดีกว่าเมื่อวาน แค่ครึ่งชั่วโมง ก็นับว่าเก่งแล้ว อย่าไปเครียดกับการนอนมาก เพราะยิ่งเครียดยิ่งหลับยาก ให้คิดซะว่า คืนนี้ได้พักพอประมาณ พรุ่งนี้เราจะได้สดชื่นอีกนิด การนอนดีไม่ใช่เรื่องของความสบายเท่านั้น แต่มันคือหลักฐานของสุขภาพร่างกาย สมอง และหัวใจ ข้อที่ 4 เหงาและหมดเป้าหมาย ตัวบ่อนทำลายใจที่หลายคนมองข้าม ในวัย 80 บวก หลายคนอาจไม่มีโรคอะไรร้ายแรง แต่กลับรู้สึกเฉา เหงา และหมดแรงใจ มันไม่ใช่เพราะร่างกายอ่อนแอ แต่มาจากหัวใจที่ค่อยๆ หดเล็กลง เพราะรู้สึกว่าเราไม่มีความหมาย หมอหลายคนเรียกสิ่งนี้ว่าภัยเงียบของผู้สูงอายุ เพราะมันทำให้คนที่ยังเดินได้ กินได้ กลับกลายเป็นคนหมดเรี่ยวแรง ใช้ชีวิตแบบปล่อยไปวันๆ ตัวอย่างเหตุการณ์ ตาเพิ่มอายุ 88 ปี อยู่คนเดียวหลังภรรยาเสียไปเมื่อ 3 ปีก่อน ลูกๆทำงานไกล ไม่มีใครอยู่ด้วย ตื่นเช้ามาก็ดูข่าว ทำกับข้าว แล้วก็นั่งเงียบๆไปเรื่อย บางวันทั้งวันไม่ได้คุยกับใครเลย พอตกเย็น ตาก็เริ่มถอนหายใจบ่อยๆ แล้วพูดเบาๆ ว่า ไม่ใช่เหงาเพราะไม่มีคนคุย แต่เหงาเพราะรู้สึกว่าตัวเองไม่มีความสำคัญกับใครแล้ว ศาสตราจารย์จูเลียนโฮลันสแตดจากมหาวิทยาลัยบริกแฮมยัง ศึกษาเรื่องความเหงาในผู้สูงอายุแล้วพบว่า ความเหงาเพิ่มความเสี่ยงต่อการเสียชีวิตเทียบเท่ากับการสูบบุหรี่วันละ 15 มวน และอีกงานวิจัยจากคณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดก็พบว่า คนแก่ที่รู้สึกว่าไม่มีจุดหมายในแต่ละวัน มีโอกาสเสียชีวิตเร็วกว่าคนที่ยังรู้สึกว่าตัวเอง มีค่าถึง 2.4 เท่า เพราะในใจลึกๆของผู้สูงอายุ เขาไม่ได้ต้องการแค่อาหารหรือยา แต่ต้องการความรู้สึกว่าตัวเองยังสำคัญกับโลกใบนี้ และจะแก้ยังไงให้ใจไม่เหี่ยว อันนี้ไม่ได้ต้องออกนอกบ้าน ไม่ต้องลงทุนอะไรใหญ่โตเลย แค่เปลี่ยนมุมมอง และหากิจกรรมง่ายๆแบบนี้ 1. รดน้ำต้นไม้ตอนเช้า ต้นไม้รอเราอยู่ทุกวัน 2. เขียนไดอารี่สั้นๆ เขียนแค่วันนี้กินอะไร เห็นอะไรบ้าง 3. โทรหาเพื่อนเก่า แค่เสียงคุ้นๆ ก็เติมใจได้เยอะ 4. ช่วยหลานหั่นผัก หุงข้าว บทบาทเล็กๆก็มีคุณค่า 5. ฟังธรรมะ อ่านคาถา บำรุงใจให้สงบในวันที่ไม่มีใคร 6. ทำของฝากเล็กๆ ให้เพื่อนบ้าน เช่น ขนม หรือก้าแทนเมตร แค่มีสิ่งเล็กๆ ให้เราทำในแต่ละวัน ใจเราจะไม่เหี่ยว โลกเราจะไม่เงียบ ชีวิตเราจะไม่จืด แค่วันนี้มีคนรอให้รดน้ำต้นไม้ หรือมีนาฬิกาปลุกให้ตื่นมาใส่บาตร ก็พอแล้วที่จะรู้ว่าเรายังมีความหมาย การมีอายุยืนเกิน 80 ปีถือเป็นของขวัญล้ำค่า แต่การมีสุขภาพดีทั้งร่างกายและจิตใจไม่ได้ขึ้นอยู่กับโชคหรือกรรมพันธุ์อย่างเดียว สิ่งเล็กๆที่เราทำทุกวันต่างหากที่ส่งผลมากที่สุด หลายคนสุขภาพแย่ลงแบบไม่รู้ตัว เพราะไม่ทันสังเกตภัยเงียบที่ค่อยๆทำร้ายสุขภาพ สรุป 4 ภัยเงียบที่ค่อยๆทำร้ายสุขภาพ 1. การอักเสบเรื้อรังในร่างกาย 2. กล้ามเนื้อลดลงโดยไม่รู้ตัว 3. การนอนหลับไม่มีคุณภาพ 4. ความเหงาและโดดเดี่ยวทางใจ สิ่งเหล่านี้กัดกินสุขภาพช้าๆ แต่เราสามารถป้องกันได้ เพียงแค่เริ่มต้นดูแลตัวเอง ตั้งแต่วันนี้ด้วยพลังของการเปลี่ยนแปลงเล็กๆอย่างสม่ำเสมอ ก็ช่วยให้เรายังแข็งแรง แม้ในวัย 80 ปีขึ้นไป วันนี้อะไรทำให้เรารู้สึกอยากมีชีวิตอยู่ เป้าหมายเล็กๆเหล่านี้คือยารักษาใจที่ดีที่สุด มันช่วยให้เราลุกขึ้นมาใช้ชีวิตต่อ แม้จะเหนื่อย เจ็บหรือเหงา ลงมือทำเลยวันนี้ หากคุณหรือคนใกล้ตัวมีอายุ 80 ปีขึ้นไป ลองชวนเขาคุยเรื่องเป้าหมายเล็กๆในชีวิตประจำวัน เพราะสิ่งเล็กๆเหล่านี้คือพลังใจในช่วงปลายชีวิต คุณไม่ได้แก่ลงเพื่อจางหายไป แต่เพื่อโฟกัสกับสิ่งที่มีความหมายที่สุดในชีวิต เพื่อเลือกใช้ชีวิตในแบบที่คุณต้องการ อย่าลืมแสดงความคิดเห็นใต้คลิปว่า คุณได้เรียนรู้อะไรจากเนื้อหานี้ และจะเอาไปใช้ยังไงกับชีวิต ถ้าชอบเนื้อหานี้อย่าลืม กดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์ให้คนที่คุณรัก เพราะกำลังใจของคุณคือแรงผลักดันที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ขอให้คุณใช้ทุกวันอย่างมีคุณค่า และอบอุ่นใจเสมอ